หมีกินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จก็ต้องกินขนม และวันนี้หมีก็มีเม็ดข้าวโพดมาทำป๊อปคอร์น ไปกินกัน หมีก็จะใส่เนยลงไปนะจ๊ะ เพื่อความหอมจ้า แล้วหมีก็จะเอามาคั่วข้างนอก จุดเตาเลยจ้า แทน เขย่า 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 ได้ยินเสียงไหม แล้ว โอ้ย กำลังแตกเลยอ่ะ โอ้โห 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 ชน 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 ตุ๊ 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 เป็นไง เป็นไง หอมมาก โอ้โห ระเบิด ระเบิด ระเบิดเลยจ้า แทน เสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นไหม้ปะนะ อาย นี่เลยจ้า เทลงมาเลย สวยงาม สวยงาม แต่มีที่ไม่แตกด้วยนะ แล้วก็ไหม้นิดหน่อย <laughs> เราก็จะคนๆ ให้เข้ากันนะครับผม ปกปิดความไหม้ของเรา แทนแทนแทน ป๊อปคอร์นของอร่อยของเรา เสร็จเรียบร้อย เรามาชิมกันดีกว่า ป๊อปคอร์นของหมี อร่อย สุดยอด บุย